สวัสดีครับ อยู่กับ Porjai Rider นะครับผมนะฮะวันนี้ก็พามาแชร์ข้อมูลกันหน่อยแล้วกันนะครับ กับการ service นะครับ รถ Harley Davidson นะฮะในแต่ละรุ่นนะครับระยะทางเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ service เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนี้ มาพามาชมกันแล้วกันนะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าตารางนะครับ Service นะครับผม Pricing Part and Labor นะครับ ก็เป็นราคาอะไหล่แล้วก็ค่าแรงรวมแล้วนะครับผม ก็ของ Harley Davidson เลยนะครับ เกือบทุกรุ่นนะฮะณตอนนี้เนาะที่เห็นนี่คือเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยว มาไล่กันดูครับ ก็ตามตารางที่เห็นเลยนะครับเนาะ การ service รถ Harley Davidson นะครับ อย่างแรกนะฮะก็คือ service first first time นะครับ ก็คือครั้งแรก ของรถ Harley Davidson เลยก็คือที่ พันหกร้อย กิโลเมตรนะครับ หรือ พัน ไมล์นั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจาก พันหกร้อย ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่ แปดพัน กิโลเมตรนะครับ และหลังจาก แปดพัน กิโลเมตรไปก็ทุกๆ แปดพัน กิโลเมตรไปนะครับ ก็จะเป็น หมื่นหกพัน กิโลเมตร สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตร สี่หมื่น กิโลเมตร แล้วก็ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ทุกๆ แปดพัน กิโลเมตรไปเรื่อยๆนะครับ มาดูค่าใช้จ่ายกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในรถ Harley Davidson เนี่ยในแต่ละตระกูลเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับเนาะก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับนี่ครับเป็นตัว New Nightster นะครับ New Nightster ก็เป็น Sportster น้องใหม่นะครับ เครื่อง Evolution นะครับ First Time นะครับ พันหกร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย rate ราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะมีหนักสุดก็ดีที่ หมื่นหกพันนะครับ อันนี้ก็จะน่าจะถ่าย เกือบทุกอย่างนะครับของเหลวนะฮะก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็ประมาณ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับ โดยทั่วไปนะครับแล้วมีหนักๆหลักสุดก็ สี่หมื่นแปดพัน อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับนั่นเองนะฮะต่อมาก็จะเป็น Sportster S นะครับ ตัวนี้เป็น ในตระกูล Sportster นะครับก็คือ Sportster S เป็นตัวแรง ตัวแรงของ Harley Davidson ณตอนนี้นะฮะ ก็ราคาเนี่ยก็จะเท่ากันนะครับกับตัว Nightster คือเพราะว่ามันเป็นเครื่อง Revolution Max เหมือนกันนะครับ ราคาก็เนี่ยเท่ากันเลย เริ่มต้น ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน เจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็น Pan America ตัวนี้เป็นตัว Adventure นะครับของ Harley Davidson นะครับ เป็นเครื่อง Revolution Max เช่นกันนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างแล้วก็ไม่ได้หนีกันมากนะ ต่างกันกับเจ้าตัว Sportster S อยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ก็เริ่มต้นเนี่ยประมาณ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหลังจากนั้นก็ประมาณเนี่ย ห้าพัน แปดพัน หกพัน แปดพัน ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ถัดไปก็จะเป็นอ่าเจ้าตัว Sportster เครื่อง Evolution นะครับนี่ Sportster เครื่อง Evolution ตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่มีรถแล้วแหละ ก็อาจจะเป็น service เนี่ยแปดพัน หกหมื่นหก สองหมื่นสี่ สามหมื่นสอง อะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ราคาเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ สามพัน สาม สี่พันเก้า ห้าพัน สี่พันห้า สี่พันเก้า สี่พัน ประมาณนี้เนาะคือเนี่ยตัวตัวเครื่อง Evolution เนี่ยก็ service จะค่อนข้างถูกกว่าเครื่อง Revolution Max นะครับนะ ก็ คือเทคโนโลยีมันไม่มีอะไรนะครับก็ถ่ายของเหลวทั่วไปนะน้ำมันเครื่องน้ำมัน primary แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นตระกูล Softail ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรนะครับ Softail เนี่ย first time นะครับ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรแรกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเอาเรื่องพอสมควรเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ soft ๆลงมาหน่อยครับ อยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะ หกพันเจ็ดร้อย หกพันสามร้อย เจ็ดพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ราคาเนี่ยไม่ได้หนีแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ก็จะมีหลักๆเนี่ยมัน เจ้าตัว Softail เนี่ยมันเป็นเครื่อง Milwaukee แปดเนาะ เครื่องมันก็จะใหญ่กว่านะครับใช้น้ำมันเครื่องเยอะกว่า แล้วก็ primary ก็จะเยอะกว่านะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ ใช้ มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเจ้าตัวรุ่นอื่นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นตระกูล Touring นะครับ เอ็ม แปด นะครับ Milwaukee แปด เริ่มต้นก็ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ สี่พันหกร้อย หกพัน หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ rate เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ราคา ก็อยู่ประมาณเนี้ยหกเจ็ดพัน หกเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Touring เนี่ยมันก็เป็นเครื่องเรียกอะไร มันก็เป็นเครื่อง Milwaukee แปดคล้ายๆกับ Softail นั่นเองนะครับ ราคาก็เลยดูไม่ค่อยโดดมาก อาจจะมีถัวกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน แหละนะอ่าโดยประมาณนะครับ นี่แล้วก็ตัวไฮไลท์ครับเป็นตัว ซี วี โอ นะครับ ซี วี โอ Touring ตัวนี้เนี่ย service เป็นไงบ้างนะครับ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะ ก็ตามราคารถนะครับ รถแม่งราคาเกือบ สาม ล้าน นะรถก็ประมาณ สาม ล้านอ่ะยิ่งยิ่งเป็นตัวใหม่เนี่ยสามล้านสองนะครับ service ทีละ แปดพัน หกพัน แปดพัน แปดพัน เก้าพัน เก้าพัน อะไรประมาณเนี้ยก็ถือว่ามันก็ไม่ได้โดดแล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นตัว Touring แล้วก็ตัว Softail เท่าไหร่นะครับต่างกันหลักหลักพันพันสองพันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ราคารถเนี่ยแม่งต่างกันครึ่งๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นราคา การ service นะครับของ Harley Davidson ในแต่ละรุ่นนะครับที่มีนะตอนนี้เนาะก็นี่ครับย้ำอีกครั้งเนาะ service นะครับครั้งแรก หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรแรกนะครับครั้งต่อไป แปดพัน กิโลเมตรนะครับและก็ทุกๆ แปดพัน กิโลเมตรนั่นเองครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยจากที่ผมดูทั้งหมดนะครับโดยรวมก็ ก็ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ห้าพัน อะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่ารอบการขับขี่นั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ใน ช่วงเวลานั้นๆเนี่ยคุณใช้รถใช้อะไรแบบสมบุกสมบันมากน้อยแค่ไหนนะครับคุณอาจจะมีแบบเพิ่มเติมในเรื่องของ น้ำมันเบรกอะไรเงี้ยเนาะเรื่องของผ้าเบรกอะไรเงี้ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เปลืองไปนะฮะ ก็อาจจะมีเพิ่มนอกเหนือจากตารางพวกนี้นะครับนี้นะครับก็เป็นตารางการเข้า service นะครับที่ศูนย์ Harley Davidson นะครับผมราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปเนาะกับเทียบกับราคารถที่คุณซื้อไปนะครับรถราคาเป็นล้านนะฮะ service ก็ทีสี่ห้าพันนี่ก็ถือว่า ผมคิดว่าน่าจะพอรับได้แหละนะครับแต่ถ้าสำหรับบางคนก็อาจจะดูรู้สึกว่ามันแพงจนเกินไปเนาะแต่ผมเชื่อว่ามันประมาณนี้แหละนะฮะ ถือว่าสมเหตุสมผลเพราะว่า ราคาก็เป็นราคาน้ำมันเครื่องของ Harley เองน้ำมัน Primary ของ Harley เองนะครับแล้วก็มีค่าแรงนะครับก็อย่างว่าแหละครับซื้อความสบายใจที่สำคัญคือคุณมา service ที่ศูนย์เนี่ยคุณก็จะได้รับประกันหลังจากการ service ด้วยนะครับนะก็มีปัญหาก็กลับมาเข้าศูนย์ได้นะครับก็ เป็นความสบายใจนะครับใครที่สะดวกก็เข้ามา service ได้ที่ศูนย์นะครับราคาก็อย่างที่บอกแหละ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับขนาด touring เนี่ย service ยังราคาแบบ แปดพัน เก้าพัน เองนะครับลดราคาสามล้านกว่าเออก็ ถือว่ามันก็สมเหตุสมผลอ่ะมัน แล้วที่สำคัญเนี่ยรถฮาร์เลย์มันไม่ได้มีการดูแลอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับหลักๆก็น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมัน primary นะครับแล้วก็อาจจะเช็คเรื่องของน้ำมันเบรกนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะนอกเหนืออื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องของผ้าเบรกนะครับแล้วก็การสึกหรอต่างๆอย่างยางอย่างอะไรเงี้ย ซึ่ง ยิ่งใช้เยอะมันก็จะสึกหรอเยอะนะครับอาจจะมีเรื่องของแบตนะครับ เรื่องปัญหาเลยหลักๆของฮาร์เลย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบตนะฮะที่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 แบบ เจอกันเกือบทุกคันทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะสายขี่สายจอดยังไงคุณก็ต้องเจอเพราะแบตเนี่ยมันมีอายุประมาณเนี่ย เต็มที่เลยสองปีนะครับสองปีอย่างแบบเลวร้ายสุดก็ประมาณหนึ่งปีที่แบบเจอแบบคือแบตเสื่อมอะไรเงี้ยอ่าก็เดี๋ยวนี้แบตก็มีการรับประกันเยอะแยะนะครับก็สิบสองเดือนสิบหกเดือนสิบแปดเดือนอะไรแล้วแต่แล้วแต่ว่ายี่ห้อแบตนั้นๆนะฮะผมเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับการมาแนะนำเรื่องการค่าใช้จ่ายในการ service รถฮาร์เลย์ของแต่ละรุ่นนะครับโอเคหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ